เติมความสดชื่นได้ทุกวันด้วย S Attitude High C สูตรใหม่ไม่เติมน้ำตาล มีวิตามินซีสูง 200%เบต้ากลูแคน และสารอาหารอื่น ๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ใหม่ S Attitude High C อร่อย ชงง่าย ได้ประโยชน์เต็ม ๆ
สั่งซื้อได้ที่แอดมิน บทที่ 219 ในที่สุดก็ค้นพบ ในเวลานี้ที่ท่าเรือ 79 คืนอันมืดมิดและสายลมแรงก็ตกลงบนเรือฟาโจของสวีชิง แผ่ออกไปเป็นแนวป้องกันทำให้ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ หากสามารถเจาะเกราะป้องกันแล้วเข้าไปในห้องโดยสารของเรือได้ก็จะพบว่า ที่นี่ไม่มีใครเลย สวีชิงอยู่ห่างจากเรือฟาโจในมุมมืดเงียบๆโดยยืนพิงกำแพงอย่างเงียบๆ พับแขนเสื้อแล้วกอดอกจ้องมองเรือของเขาอย่างเย็นชาในคืนที่มืดมิด ดวงตาของเขาเปิดแล้วก็ปิดซ่อนแสงอันดุเดือดไว้ คืนนี้จะมีใครมาไหม สวีชิงเงยหน้าขึ้นและมองเข้าไปในความมืดมิดของท้องฟ้า มันเหมาะเป็นคืนแห่งการฆาตกรรมมาก สวีชิงพึมพำเบาๆแต่จิตใจของเขานึกถึงเมฆสีดำอันกว้างใหญ่ที่เขาเห็นเมื่อเขากลับมาจากทะเล และการดำรงอยู่เหมือนนกอินทรีฟีนิกซ์ที่ถูกเปิดเผยในเมฆสีดำ ก่อนหน้านี้ตอนที่เขานำเรือมาจากจางซาน ก็ถามอีกฝ่ายเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จางซานรู้เพียงเล็กน้อยและบอกสวีชิงว่าการมีอยู่ของรูปปั้นนี้เกี่ยวข้องกับพื้นที่หวงห้ามที่ใหญ่ที่สุดในดินแดนทวีปหนานหวงและชื่อรูปปั้นคือหวงจิน มันคือราชาแห่งพื้นที่หวงห้ามและพื้นที่นั้นชื่อเหยียนหวง ที่มาของคำว่าหวงจินก็มาจากเรื่องนี้เช่นกัน การดำรงอยู่ของมันนั้นสูงสุดและไม่เพียงแต่ปราบปรามพื้นที่หวงห้ามเท่านั้น แต่ยังรวมถึงทวีปหนานหวงทั้งหมดด้วย แม้แต่ชื่อของทวีปหนานหวงก็ยังได้มาจากมัน หนานหวงเมื่อมองไปทางทิศใต้ของทวีปโบราณแห่งนี้ มีสัตว์ศักดิ์สิทธิ์โบยบินอยู่บนท้องฟ้าเหนือทะเลต้องห้าม พลังของมันทำให้ท้องฟ้าสลัวและสิ่งมีชีวิตทั้งปวงก็ตกตะลึง เรียกด้วยความเคารพว่าเหยียนหวงมันมีชีวิตอยู่เกาะและทวีปดังนั้นถิ่นที่อยู่ของมันจึงมีชื่อว่าเหยียนหวง สำหรับข้อมูลเฉพาะจางซานไม่ได้รู้เรื่องนี้มากนัก เหยียนหวง สวีชิงกระซิบในใจด้วยการฝึกฝนการติดต่อและความเข้าใจเขาได้รับความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับโลกนี้ ในขณะนี้ลมทะเลพัดมาและเสียงลมก็ผสมกับเสียงการสะบัดของเสื้อผ้าไปถึงหูของสวีชิง และความคิดของเขาก็ถูกดึงกลับมาทันที ด้วยความเย็นชาในดวงตาของเขาสวีชิงจึงไม่คิดเรื่องเหยียนหวงอีกต่อไป มุ่งความสนใจสู่ท่าเรืออันไกลโพ้น ในไม่ช้าร่างห้าร่างก็เข้ามาในดวงตาของสวีชิง ผู้ชายสามคนและผู้หญิงสองคน ผู้หญิงสองคนที่อยู่ข้างหน้าสวีชิงคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นกลิ่นคาวที่พัดมาตามสายลมหรือรูปร่างของพวกนาง สวีชิงก็จำพวกนางได้ตั้งแต่แรกเห็นสองคนนี้เป็นพี่สาวของเด็กหนุ่มเงือก ระดับการฝึกฝนนั้นไม่ธรรมดาคนหนึ่งอยู่ที่ระดับ 9 ของการควบแน่นพลังชี่และอีกคนหนึ่งมีพลังต่อสู้ระดับการควบแน่นพลังชี่ขั้น 10 ชั้นยอด สำหรับผู้ติดตามทั้งสามคนที่อยู่ด้านหลังพวกนางยังเป็นผู้แข็งแกร่งจากตระกูลนางเงือกพลังยุทธส่วนใหญ่ของพวกเขาอยู่ที่ระดับที่ 8 ของการควบแน่นพลังชี่ การแสดงออกของพวกเขาภายใต้แสงจันทร์นั้นดุร้ายและอาฆาตพยาบาท สวีชิงมองดูอีกฝ่ายอย่างเย็นชาดวงตาของเขาค่อยๆหรี่ลงแต่เขาไม่ได้ดำเนินการทันทีแต่กลับมองไปข้างหลังร่างทั้งห้า เหตุใดผู้พิทักษ์พลังยุทธระดับการสร้างรากฐานจึงยังไม่ปรากฏตัว สวีชิงครุ่นคิดในไม่ช้าท่ามกลางแสงจันทร์ร่างทั้งห้านี้ก็หลีกเลี่ยงหน่วยลาดตระเวนและเข้าใกล้เรือฟาโจของสวีชิง บางทีอาจเป็นเพราะการสนับสนุนขององค์ชายสามที่อยู่ข้างหลังหรืออาจเป็นเพราะความเย่อหยิ่งของชนเผ่าเงือกเองเมื่ออีกฝ่ายเข้ามาใกล้เรือของสวีชิงความเร็วของน้องสาวนางเงือกก็เพิ่มขึ้นทันทีและเธอก็กำลังจะรีบไปที่เรือ แต่กลับถูกพี่สาวข้างๆหยุดไว้เห็นได้ชัดว่าพี่สาวคนนี้มีเหตุผลมากกว่าและไม่ทำอะไรบุ่มบาแต่กลับยกมือขวาขึ้นแล้วหยิบยันออกมา หน้าที่ของอาถรรพ์ชิ้นนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่การสังหารแต่เพื่อการตรวจจับสิ่งมีชีวิต หลังจากหายใจไม่กี่ครั้งภายใต้การจ้องมองของสวีชิงนางเงือกทั้งสองก็สังเกตเห็นว่าไม่มีใครอยู่ในเรือดังนั้นพวกเขาจึงถอยกลับอย่างรวดเร็วราวกับว่าพวกเขากลัวการซุ่มโจมตีจึงรีบออกไป ความเย็นชาในดวงตาของสวีชิงหายไปเหตุผลที่เขาออกจากเรือเพราะเขาไม่ต้องการฆ่าคนในที่ของตัวเองเมื่อเขาฆ่าคนในเรือตัวเองมันจะเห็นได้ชัดเจนเกินไปและจะมีผลตามมาอีกมากมาย แน่นอนว่าถ้าคนเหล่านี้บุกเข้ามาจริงๆสวีชิงก็มีวิธีการรับมือเช่นกันในขณะนี้เขากำลังจ้องมองไปที่สมาชิกตระกูลเงือกทั้งห้าและรอให้พวกเขาจากไปแผนของเขาคือติดตามคนเหล่านี้อย่างลับๆและติดตามพวกเขาทีละคนระหว่างทางกลับ และลอบสังหารจากนั้นก็ทำลายศพและไม่ทิ้งร่องรอย แต่เมื่อทั้งห้ากำลังจะจากไปและสวีชิงกำลังจะก้าวออกมาจากความมืดทันใดนั้นการแสดงออกของนางเงือกผู้เป็นพี่สาวก็เปลี่ยนไปและทันใดนั้นเธอก็มองไปยังที่ที่สวีชิงซ่อนตัวอยู่ คำสาปแห่งสายเลือดการตายของนายน้อยมีความผันผวน ทันทีที่ผู้หญิงคนนั้นพูดผู้เป็นน้องสาวที่อยู่ข้างๆเธอก็มองมาอย่างรวดเร็วเช่นกันดวงตาสีเขียวของเธอเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าเธอคำรามอย่างแรงและรีบพุ่งตรงมายังตำแหน่งที่สวีชิงอยู่ผู้ติดตามทั้งสามที่อยู่รอบตัวเธอก็มีเจตนาฆ่าอย่างรุนแรงเช่นกันและพวกเขาก็พุ่งออกไปหาสวีชิงด้วยความเร็วสูง บทที่220หาฉันเจอได้ยังไงเนี่ย สวีชิงขมวดคิ้วเล็กน้อยอีกฝ่ายมาจากองค์ชายสามการสังหารที่นี่จะดึงดูดความสนใจนอกจากนี้สวีชิงยังต้องคำนึงถึงการส่งข้อมูลของอีกฝ่ายไปยังโลกภายนอกด้วย ดังนั้นในขณะที่คู่ต่อสู้พุ่งเข้าหาเขาร่างกายของสวีชิงก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วลมหายใจของเขาถูกควบคุมอย่างมากและเขาก็แสดงท่าทีตื่นตระหนกเพื่อทำให้คู่ต่อสู้ตายใจและทำให้พวกเขามั่นใจในโอกาสที่จะชนะเพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ส่งข่าวออกไปสู่โลกภายนอกหรือขอกำลังเสริมทันที ในเวลาเดียวกันสวีชิงก็ไม่กล้าที่จะล่าช้านานเกินไปและวางแผนที่จะหาสถานที่ห่างไกลเพื่อโจมตีอีกฝ่าย ในขณะนี้ข้างหลังเขาผู้ติดตามคนที่5ของตระกูลเงือกกำลังไล่ตามเขาอย่างรวดเร็ว พร้อมน้องสาวคนที่อยู่ข้างหน้าด้วยสายตาที่ดุร้ายของนางขณะที่โบกมือฟองสีดำก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัวนางด้วยเจตนาฆ่าที่รุนแรงนางก็โยนพวกมันไปทางสวีชิงที่กำลังหลบหนีด้วยความตื่นตระหนกข้างหน้าเธอทันที ฟองอากาศเหล่านี้กำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว และในขณะที่ปล่อยสิ่งแปลกปลอมออกมา ดูเหมือนว่าจะปนเปื้อน ปรากฏว่าแกคือคนที่ฆ่าน้องชายของฉัน ในที่สุดวันนี้ฉันก็พบแกแล้วฉันอยากให้แกมีชีวิตอยู่เหมือนตายทั้งเป็น ขณะที่เธอพูดผู้ติดตามทั้งสามที่อยู่ข้างหลังเธอต่างดูดุร้ายและหยิบสมบัติอาวุธหนักของพวกเขาออกมา คนหนึ่งถือดาบกระดูกมือคนหนึ่งถูกพันด้วยเกล็ดและกลายเป็นเหล็กในที่มีพิษสูง และอีกคนได้ฉีกเสื้อผ้าของเขาออก เผยเนื้องอกบนหลังของเขาปล่อยหมอกพิษหนาทึบ กลายเป็นเงาของวิญญาณและไล่ตามสวีชิง พี่สาวที่อยู่ด้านหลังเธอระมัดระวังโดยธรรมชาติและไม่ได้ก้าวไปข้างหน้า ในตอนนี้เธอหยิบยันของเธอออกมาเพื่อป้องกันอย่างเต็มที่ เกี่ยวกับพลังเวทต่างๆที่อยู่ข้างหลังเขา สวีชิงไม่ได้หันกลับมามองและเร่งความเร็ว จนกระทั่งพลังเวทเหล่านั้นใกล้เขาเข้ามาเรื่อยๆ และเขาก็มาถึงมุมหนึ่งอันห่างไกล จากนั้นเขาก็หยุดก้าวไปข้างหน้าและหมุนตัวหันกลับมาด้วยเจตนาฆ่าในดวงตาของเขาอย่างฉับพลัน ความเร็วของเขาระเบิดในทันทีเร็วขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าและเขาก็พุ่งชนอีกฝ่ายด้วยความเร็วแรงในทันที ปัง รูปร่างของเขาเร็วมากจนเขามาถึงน้องสาวเงือกผู้โกรธแค้นคนนั้นเกือบจะในพริบตา ร่างของสวีชิงพริ้วไหวโดยไม่สนใจความแปลกประหลาดของฟองสีดำของเธอ ร่างกายของสวีชิงกระแทกเข้ากับหน้าอกอวบของหญิงสาวก่อนที่อีกฝ่ายจะแสดงสีหน้าอาการเปลี่ยนแปลงอื่นๆแม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะมีระดับฝีมือการควบแน่นของพลังที่ระดับที่ 9 และมีพรสวรรค์ของตระกูลเงือกโดยต้องเผชิญกับพลังทางกายภาพของสวีชิง ที่เกินกว่าการควบแน่นพลังที่และพลังจิตอันทรงพลังร่างกายของเธอก็เหมือนกับกระดาษ เมื่อสวีชิงสัมผัสดวงตาของผู้หญิงคนนั้นก็เบิกกว้างและก่อนที่เธอจะกรีดร้องได้ทันใดนั้น ร่างของเธอก็ทรุดลง เลือดและเนื้อกระจัดกระจายไปทุกที่ และทั้งคนก็พังทลายลงจากการกระแทก มีเพียงศีรษะเท่านั้นที่บินขึ้นและถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีฟ้า ดูเหมือนว่าจะรักษาพลังชีวิตไว้และถอยกลับอย่างรวดเร็ว ฉากนี้ถ้ามีไส้ห้อยอยู่ด้วยต้องเป็นกระสือชัดๆแน่ เพียงแต่ว่ามันมีเพียงหัวและแสงสีฟ้าห่อหุ้ม สวีชิงเหลือบมองมันและด้วยการโบกมือแท่งเหล็กสีดำก็บินออกไปและตรงไปที่หัวของนางทันที และร่างของเขาก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าผู้ติดตามนางเงือกที่ถือดาบกระดูกโดยไม่หยุด ในเวลาเดียวกันการแสดงออกของผู้ติดตามคนนั้นเปลี่ยนไปอย่างมาก มือขวาของสวีชิงก็ถูกยกขึ้นแล้วเขาก็คว้าดาบกระดูกของอีกฝ่ายและหักมันอย่างรุนแรง ดาบกระดูกก็หักด้วยเสียงอันดังกราว ปลายด้านหนึ่งของดาบถูกสวีชิงพลิกและแทงเข้าที่คอของอีกฝ่ายทะลุอีกด้านโดยตรง ผู้ติดตามในพลังยุทธระดับที่ 8 ของการควบแน่นพลังที่มีเลือดไหลออกมาจากคอของเขาและเสียชีวิตทันที โดยไม่สิ้นสุดร่างกายของสวีชิงพุ่งไปข้างหน้าและไปถึงผู้ติดตามอีกคนที่ด้านหลังของเขาเต็มไปด้วยก๊าซพิษ ผู้ติดตามหายใจถี่อย่างรวดเร็วและร่างกายของเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็ว แต่ก่อนที่เขาจะถอยหลังไป 2-3 ก้าว ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านไปทั้งตัวกลายเป็นสีดำ เลือดพุ่งออกมาและเขาก็ตายด้วยพิษ พิษของเขาไม่มีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับพิษของสวีชิง ในเวลาเดียวกันจิตใจของผู้ติดตามคนที่สามก็คำรามเช่นกัน และร่างกายของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงด้วยความตกใจ เขากำลังจะกรีดร้องแต่ถูกรายล้อมไปด้วยหยดน้ำจำนวนนับไม่ถ้วนที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นรอบตัวเขาปกคลุมร่างกายของเขาโดยตรงและกดทับอย่างแรงและจู่ๆร่างกายก็กลายเป็นหมอกเลือด ในขณะนี้แท่งเหล็กสีดำก็พุ่งไปติดกับหัวของน้องสาวนางเงือกซึ่งถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีฟ้าและกระแทกเข้ากับมัน แต่เกราะป้องกันแสงสีฟ้านี้น่าอัศจรรย์ส่องแสงอย่างรวดเร็วและทนทานต่อพลังของแท่งเหล็กได้จริงๆอย่างไรก็ตามผลกระทบที่บรรจุอยู่ในนั้นยังคงทำให้ศีรษะครึ่งหนึ่งทรุดลงอีกครั้ง แต่นางเงือกคนนี้ไม่ได้ตายในทันทีเนื่องจากความสามารถของเผ่าพันธุ์ของเธอ เธอกรีดร้องและบินไปหาพี่สาวของเธออย่างรวดเร็วด้วยความช่วยเหลือจากการกระแทก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในสายฟ้าฟาดการโจมตีของสวีชิงนั้นโหดเหี้ยมอย่างยิ่งในขณะที่ฆ่าคน3คนติดต่อกันก็มีกริชที่มีแสงเย็นเฉียบส่งเสียงหวีดหวิวที่คมชัดในอากาศและตรงดิ่งไปที่พี่สาวนางเงือกที่อยู่ห่างไกลออกไป จู่ๆการแสดงออกบนใบหน้าของพี่สาวนางเงือกคนนี้ก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงด้วยความกลัวและความหวาดกลัวอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนแม้แต่การตายของคนของเธอก็ทำให้เธอรู้สึกว่าไม่จริง ปัง เสียงกริดกระแทกเกราะป้องกันด้วยความระมัดระวังตามธรรมชาติและนิสัยในการใช้ยันปกป้องของเธอควบคู่ไปกับพลังยุทธการควบแน่นพลังที่ระดับ10ชั้นยอดแม้ว่าเธอไม่แสดงอาการใดๆเมื่อถูกพิษที่มากับกริดแม้ว่าผลกระทบจากการมาถึงของกริดจะรุนแรงแต่ก็ยังไม่สามารถทำลายการป้องกันยันของเธอได้ในทันที ในระหว่างที่มีเสียงคำรามร่างของพี่สาวเงือกก็สั่นไหวภายใต้การคุ้มครองของอาวุธอาถรรพ์ของเธอ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความตกใจ เธอนึกไม่ถึงจริงๆว่าจะมีการดำรงอยู่ที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในท่าเรือ 79 ที่ดูธรรมดาธรรมดานี้ในการรับรู้ของเธอพลังการต่อสู้แบบนี้ก็ไม่ต่างจากพลังยุทธระดับการสร้างรากฐานแล้ว เมื่อคิดว่าเธอได้พาคนมาสร้างปัญหาให้กับคนนี้แล้ว หนังศีรษะของพี่สาวนางเงือกเริ่มที่จะชาซ่าๆและเธอก็สาปแช่งน้องชายที่ตายไปแล้วในใจด้วย ฉันจะตายแล้วทำไมนายถึงได้ไปยั่วยวนดาวร้ายเช่นนี้ ในช่วงเวลาวิกฤตเธอก็ไม่ลังเลเลย เธอหยิบยันชิ้นที่สองออกมาทันทีแล้วเหวี่ยงมันไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลใดๆทันใดนั้นเสียงคำรามก็ดังก้องและยันก็กลายเป็นหางมัจฉาขนาดใหญ่ หางมัจฉาเหวี่ยงไปทางสวีชิงที่กำลังไล่ตามมา พี่สาวนางเงือกใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้คว้าศีรษะของน้องสาวที่กำลังจะตายซึ่งแสดงอาการเป็นพิษและพลังการฝึกฝนทั้งหมดในร่างกายของนางก็ระเบิดและเธอก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วโดยไม่หันกลับมามอง ความกลัวในการแสดงออกของเธอกลายเป็นคลื่นลูกใหญ่จมจิตใจของเธอในขณะนี้มีเพียงความคิดเดียวในใจของเธอและนั่นก็คือการหลบหนี ในเวลานี้ผู้พิทักษ์ของเผ่าก็ยังมาไม่ถึง ตามข้อตกลงผู้พิทักษ์ควรจะมาถึงแล้วดังนั้นเธอจึงรีบหยิบแผ่นหยกออกมาเพื่อส่งข้อความไปยังผู้พิทักษ์ในตระกูล แต่เธอไม่มีเวลาที่จะตรวจสอบว่าอีกฝ่ายตอบหรือไม่ ตอนนี้การฝึกฝนร่างกายของเธอกำลังระเบิดและความเร็วของเธอก็ระเบิดจนสุดขีด เธอยังหยิบยันชิ้นที่3ออกมาโดยไม่เสียดายใดๆทำลายม่านฝนของสวีชิงและควบฝีเท้าอย่างดุเดือด เสียงคำรามดังก้อง หากตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ท่าเรือทุกคนจะต้องสังเกตเห็นพวกเขาอย่างแน่นอน แต่ที่นี่มันห่างไกลและถูกม่านฝนของสวีชิงปิดกั้นและการต่อสู้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วมาก ดังนั้นจึงไม่มีโอกาสได้ยินเสียงใดๆเลย ในไม่ช้าร่างของสวีชิงก็ก้าวออกมาจากด้านหลังหางมัจฉาขนาดใหญ่ที่เปลี่ยนโดยเครื่องรางได้ ด้วยสีหน้าเย็นชาบนใบหน้าของเขา เขามองไปที่นางเงือกที่หลบหนีในระยะไกล และทันใดนั้นก็เริ่มไล่ตามเธอ ความเร็วของเขาระเบิดขึ้นและเขาก็เอายันบินออกมาเร่งความเร็วเต็มสปีด ทำให้เขาบินไปข้างหน้าในทันทีราวกับสายฟ้า บทที่ 221 ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว คืนนี้มันเงียบสงบราวกับน้ำนิ่งในคืนอันเงียบสงบนี้ร่างของสวีชิงคมราวกับมีดที่พุ่งด้วยความเร็วแหวกอากาศ ตอนนี้เขาได้ลงมือแล้วสวีชิงไม่สนใจสิ่งอื่นใดแล้วเป็นสมาชิกจากเผ่าเงือกคนนี้มาหาเขาด้วยความคิดริเริ่มของนางเอง ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่ฆ่าอีกฝ่ายได้เท่านั้น แม้ว่าอีกฝ่ายจะมาจากองค์ชายสาม เนื่องจากเขากำลังโจมตีตัวเองสวีชิงก็พร้อมที่จะทำให้องค์ชายสามโกรธเช่นกัน เมื่อสังหารคนเหล่านี้เสร็จแล้ว แม้จะเป็นเรื่องใหญ่สวีชิงก็จะออกจากเจ็ดเนตรโลหิต และออกทะเลในชั่วข้ามคืน แม้ว่าจะน่าเสียดายแต่สวีชิงก็ไม่ลังเลใจมากนักเมื่อเรื่องมาถึงตรงจุดนี้แล้ว ในขณะนี้เขาเคลื่อนไหวเร็วมากและเข้าใกล้นางเงือกสาวที่กำลังหลบหนีอยู่ตรงหน้าเขามากขึ้นเรื่อยๆ เพียงแต่ว่าพี่สาวจากเผ่าเงือกคนนี้มีการฝึกฝนที่ดีและมีอาวุธและสิ่งของอาถรรพ์มากมาย ตอนนี้เธอไม่ลังเลเลยที่จะระเบิดพลังการฝึกฝนของเธอเต็มที่ เธอรู้อย่างจริงจังว่าสวีชิงจะกัดไม่ปล่อยและกำลังไล่ล่าเธอ ด้วยความตื่นตระหนกของชีวิตและความตายของเธอ เธอหยิบยันบินออกมา3อันติดต่อกัน ด้วยพรของยัน สิ่งนี้ทำให้ความเร็วของเธอถึงระดับที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่ง ระยะห่างระหว่างนางกับสวีชิงเพิ่มขึ้นอย่างมากและเธอก็มาถึงท่าเรือ แม้ว่าระยะห่างจะกว้างขึ้นแต่ระยะห่างนี้ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอผ่อนคลายหัวใจได้ เพราะความตกใจของเธอถึงขีดสุดแล้ว ด้วยการเสียชีวิตของผู้ใต้บังคับบัญชาและน้องสาวของเธอ มันเป็นความโหดเหี้ยมจากการโจมตีของสวีชิงที่ทำให้เธอรู้สึกถึงชีวิตและความตายอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเย็นชาในดวงตาของอีกฝ่าย ซึ่งทำให้หัวใจนางเงือกผู้นี้สั่นไหวอย่างรุนแรง จนกระทั่งเธอเห็นเรือใหญ่ที่คุ้นเคยตรงหน้าเธอที่ท่าเรือ วิกฤตในใจเธอก็บรรเทาลงและความหวังก็ปรากฏในดวงตาของเธอ เธอไม่คิดอีกต่อไปแล้วว่าทำไมผู้พิทักษ์ถึงไม่มา ขณะนี้สิ่งที่เธออยากทำคือลงเรือลำใหญ่นี้และไปข้างหน้าโดยเร็วที่สุดและหาทางคุ้มครองจากคนรักของเธอ ฆ่าน้องชายในตระกูลของฉันฆ่าสมาชิกในเผ่าของฉันและทิ้งฉันให้อยู่ในสภาพที่น่าสังเวชเช่นนี้ สวีชิง ฉันจะไม่ปล่อยแกไปแน่ให้องค์ชายสามขับไล่แกออกจากเจ็ดเนตรโลหิต ถึงเวลานั้นก็จะเป็นเวลาของฉันที่จะแก้แค้น นางเงือกกัดฟันดวงตาของเธอแดงก่ำเลือดของเธอเริ่มร้อนและความเร็วของเธอก็พุ่งสูงขึ้นอีกครั้ง ดวงตาของสวีชิงเย็นลงเรื่อยๆเขารู้ทิศทางที่อีกฝ่ายกำลังจะไปนั่นคือสถานที่ที่เรือขององค์ชายสามตั้งอยู่แม้ในขณะนี้จากระยะไกลสวีชิงก็สามารถมองเห็นเรือขนาดใหญ่และหรูหราขององค์ชายสามได้ มีแสงไฟสว่างจ้าอยู่บนนั้นและดูเหมือนว่าจะมีเสียงขับร้องและการเต้นรำอยู่บนนั้นด้วย ฉากนี้ทำให้ดวงตาของสวีชิงฉายแววฆาตกรรมมากขึ้นเขาไม่ลังเลเลยที่จะใช้ยันบินเพื่อเร่งการระเบิดพลังเพื่อแลกกับความเร็วที่เร็วขึ้นแต่มันก็ยังช้ากว่านางอยู่ดี10 ลมหายใจต่อมานางเงือกที่อยู่ห่างไกลด้วยสายเลือดและความเร็วในการฝึกฝนของเธอที่ลุกโชนในที่สุดก็เข้าใกล้เรือขององค์ชายสามเธอรีบไปข้างหน้าและก้าวขึ้นไปบนเรือหลังจากมาถึงเธอก็โซเซและร้องทุกข์เพื่อขอความช่วยเหลือ องค์ชายช่วยหม่อมฉันด้วย เมื่อเสียงดังกล่าวดังออกมาบนเรือองครักษ์ก็รีบกระจายกำลังเฝ้าดูแลบริเวณโดยรอบทันที องค์ชายสามก็รีบออกจากที่พักด้วยความประหลาดใจและรีบเข้ามาที่ด้านข้างของนางเงือก ร้องไห้ทำไมคนสวยใครรังแกคุณ พระองค์มองดูคนรักที่น่าสงสารซึ่งอยู่ในสภาพอับอายและดูเศร้าราวกับฝนที่ตกบนต้นดาดตะกั่วเขาค่อยๆช่วยเหลือเธอด้วยสีหน้าเป็นทุกข์แล้วมองไปด้านข้างเห็นศีรษะของน้องสาวที่กำลังจะตาย เกิดอะไรขึ้นพระองค์มีสีหน้าโกรธจัด ในเวลาเดียวกันร่างของสวีชิงก็ไล่ตามนางเงือกมาถึงทะเลด้านนอกเรือขององค์ชายสามแล้วเขายืนอยู่บนทะเลด้วยยันบินและมีใบหน้าที่เย็นชาพลางมองไปที่นางเงือกสาวที่ได้รับการช่วยเหลือจากองค์ชายสาม นี่คือผู้ชายคนนี้ องค์ชายนี่คือสวีชิงที่ฆ่านายน้อยนายตระกูลของหม่อมฉันน้องสาวและหม่อมฉันไปโต้เถียงกับเขาคนร้ายคนนี้ทำลายร่างกายน้องสาวของหม่อมฉันอย่างไร้ความปราณีและสังหารสมาชิกกลุ่มของหม่อมฉันไปหลายคนจนหม่อมฉันต้องหลบหนีหัวซุกหัวซุนภัยพิบัตินี้ช่างเป็นอะไรที่ร้ายแรงเหลือเกิน หลี่หลางท่านต้องตัดสินใจแทนหม่อมฉันในฐานะพันธมิตรตระกูลนางเงือกของเราจะไม่ยอมแพ้ในเรื่องนี้โดยเฉพาะน้องสาวของหม่อมฉันที่เป็นเช่นนั้นช่างน่าสงสารยิ่งนัก หญิงตระกูลเงือกเศร้าโศกและโกรธนางกัดฟันแล้วชี้ไปที่สวีชิงในทะเล ในขณะนี้ศีรษะของน้องสาวในมือของนางค่อยๆฟื้นคืนชีพขึ้นมามองดูองค์ชายสามขณะที่นางกำลังจะตายและเริ่มร้องไห้ เมื่อได้ยินดังนั้นใบหน้าขององค์ชายสามก็เย็นชาและพูดช้าๆ เจ้าบังอาจมากไปไกลเกินไปแล้วนี่กำลังแสวงหาความตายชัดๆองครักษ์ที่อยู่รอบตัวเขาก็แสดงเจตนาที่จะฆ่าด้วย ทว่าสวีชิงนิ่งเงียบในขณะนี้ลมทะเลพัดและเสื้อคลุมที่เขายืนลอยอยู่บนทะเลก็ปลิวไปด้วยกันและผมยาวของเขาก็ปลิวไปตามสายลมเขามองไปที่องค์ชายสามแวบหนึ่งแล้วมองดูทะเลนอกท่าเรือและในตอนนี้เขาได้ตัดสินใจในใจแล้ว บทที่222เมื่อเห็นสิ่งนี้ในที่สุดนางเงือกก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมองดูสวีชิงด้วยสายตาขุ่นเคืองอย่างแรง เธอคิดไว้แล้วว่าจะจัดการกับเขาอย่างไรต่อไปและเธอยังรู้สึกว่าคำพูดของพี่สาวเธอค่อนข้างเมตตาเกินไป เธอจะทำมากกว่าที่พี่สาวของเธอบอกถึง10 เท่าเพื่อทำให้บุคคลนี้เสียใจที่เกิดมาสู่โลกนี้ ขอบคุณหลี่หลางโปรดขอให้หลี่หลางมอบสิ่งนี้ นางเงือกสาวเผ่าเงือกกำลังจะพูดด้วยสายตาที่ชั่วร้าย แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบองค์ชายสามที่อยู่ข้างๆเธอก็พูดเบาๆ ที่รักคุณทำผิดพลาดไปแล้วฉันหมายถึงคุณคุณกล้าหาญมาก หลี่หลางคุณ นางเงือกสาวเผ่าเงือกตกใจและเงยหน้าขึ้นมองฝ่าบาท สิ่งที่เธอเห็นยังคงเป็นใบหน้าที่คุ้นเคย ซึ่งแตกต่างไปจากเมื่อก่อนไม่มีอะไรแตกต่างแม้แต่สีหน้าของเขาก็ยังแสดงสีหน้าเศร้าใจเมื่อครู่นี้และดวงตาของเขาก็อ่อนโยนมากดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความรักอันลึกซึ้ง นี่ทำให้เธอคิดว่าเธอได้ยินผิดและกำลังจะพูดต่อแต่ฝ่าพระบาททรงยกฝ่าพระหัตถ์ซ้ายขึ้นเบาๆลูบผมตามปกติและวางฝ่ามือบนศีรษะเธอโดยตรง บูม ด้วยเสียงอันดังลั่นร่างกายของนางเงือกก็สั่นสะเทือน และศีรษะของเธอก็ถูกฉีกเป็นชิ้นๆและระเบิด เนื้อและเลือดทำให้ดวงตาที่ทรุดโทรมของเธอพร่ามัว และเลือดท่วมตาเธอกลายเป็นศพไม่มีหัวและล้มลงกับพื้น ชีวิตของเธอได้สูญสิ้นแล้ว เมื่อเห็นฉากนี้ดวงตาของสวีชิงก็หรี่ลงและเขาก็ประหลาดใจอย่างมาก น้องสาวเงือกที่กำลังจะตายขณะนี้ร้องไห้อยู่ข้างๆโดยสมบูรณ์ รูปลักษณ์ของความอ่อนแอที่เหลืออยู่บนใบหน้าของเธอถูกแทนที่ด้วยความสับสนอย่างรุนแรง ราวกับว่าเธอไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เธอเห็น และไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทั้งหมดนี้ได้เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะความอ่อนโยนและความรักบนพระพักตร์ของพระองค์ยังคงเหมือนเดิมและพระองค์ทรงเช็ดพระโลหิตบนพระหัตถ์ของพระองค์อย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ฉากนี้ทำให้น้องสาวเงือกรู้สึกสับสนอย่างมาก เธอนึกไม่ถึงว่าชายที่เคยอุ้มพี่สาวของเธอไว้แนบชิดขนาดนี้จะตบเธอจนตายด้วยความอ่อนโยน หากอีกฝ่ายเปลี่ยนสีหน้าเมื่อเขาเคลื่อนไหว จากอ่อนโยนเป็นเย็นชาเธอก็จะยอมรับได้ แต่ชายตรงหน้าเขาดูเต็มไปด้วยความรักตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งทำให้หญิงสาวเงือกรู้สึกสั่นไหวในใจอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลี่หลาง ดวงตาของน้องสาวนางเงือกหวาดกลัวอย่างยิ่ง องค์ชายสามเช็ดมือและยิ้มเบาๆให้น้องสาวนางเงือกจากนั้นเขาก็เงยหน้าขึ้นและมองดูสวีชิงด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนของเขา ศิษย์น้องชายขออภัยด้วยมีอะไรอีกไหม สวีชิงยืนนิ่งอึ้งทั้งร่างเขามองดูองค์ชายสามซึ่งมีใบหน้าที่อ่อนโยนและยิ้มแย้ม และละสายตาจากร่างที่ล้มลงบนไม้กระดานของเรือแล้วกวาดสายตาผ่านศีรษะของน้องสาวที่หวาดกลัวอย่างยิ่ง ศีรษะของน้องสาวนางเงือกคนนี้ถูกยาพิษอย่างร้ายแรง และเธอก็คงอยู่ได้ไม่นาน สวีชิงนิ่งเงียบขณะที่ผมบนศีรษะของเขาลุกชันขึ้น ความหนาวเย็นลึกๆก็ก่อตัวขึ้นในใจของเขามันเป็นการกระทำและคำพูดขององค์ชายสามที่ทำให้สวีชิงตัวสั่น เขาไม่เคยเห็นคนแบบนี้มาก่อนเลยจริงๆ ทิศทางของเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดมาก่อน เดิมทีสวีชิงพร้อมที่จะหลบหนีจากเจ็ดเนตรโลหิตแล้ว ในตอนนี้เขามองดูใบหน้าที่อ่อนโยนขององค์ชายสามอย่างเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานเขาก็กำหมัดของเขาไว้ และถวายบังคมองค์ชายสาม จากนั้นสวีชิงก็ไปจากที่นั่นด้วยความระมัดระวังอย่างสุดซึ้งในใจ หลังจากเดินจากไปแล้วเขาก็มองย้อนกลับไปที่องค์ชายสามซึ่งยืนอยู่บนเรือ และภาพของเขาที่ตบนางเงือกสาวจนตายด้วยท่าทางอ่อนโยนก็เข้ามาในใจของเขา สวีชิงเงียบเขารู้สึกว่าองค์ชายสามนั้นอันตรายอย่างยิ่ง ในขณะนี้องค์ชายสามบนเรือยังคงยิ้มอย่างอ่อนโยน จนกระทั่งเขาเห็นร่างของสวีชิงหายไป เขาจึงหันไปมองที่หัวของน้องสาวนางเงือกที่อยู่บนพื้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน และความรู้สึกอันลึกซึ้งถึงคำว่ารัก พลางพูดเบาๆ ที่รักกับพี่สาวคุณทั้งสองคนเก่งมากคุณไม่เพียงแต่อนุญาตให้ฉันทำภารกิจของอาจารย์ให้สำเร็จเท่านั้น แต่ยังอนุญาตให้ฉันช่วยเหลือดาวร้ายตัวน้อยบนเกาะกิ้งก่าทะเลอีกด้วย ไม่เลวไม่เลวฉันพบว่าฉันชอบเขามากกว่าพวกเธอ เสียงขององค์ชายสามแผ่วเบาแต่เมื่อคำพูดนั้นเข้าหูนางเงือกสาว สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปทันทีและดวงตาของเธอก็แสดงความกลัวลึกลงไปอีก เธอกำลังจะพูดแต่ครู่ต่อมาฝ่าบาทสามก็ยกฝ่าเท้าขึ้นเหยียบมัน มีเสียงดังกึกก้องและศีรษะของนางก็ทรุดลง อนิจจาวตสังขาราอุปปาทวยธัมมิโน ต่อจากนี้ไปฉันจำได้เพียงความอ่อนโยนของคุณในความทรงจำของฉัน ฝ่าบาทสามแสดงสีหน้าเสียใจขณะที่เขาพูดคนรับใช้ที่อยู่รอบตัวเขาก็ก้มศีรษะลงทีละคน ไม่กล้ามองฝ่าบาทสามและรีบทำความสะอาดเนื้อและเลือดของนางเงือก ไม่นานหลังจากไม้กระดานเรือทั้งหมดสะอาดอีกครั้ง ลูกศิษย์คนหนึ่งเข้ามาหาองค์ชายสามพร้อมขวดคริสตัลและพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาด้วยความเคารพ ฝ่าบาทผู้พิทักษ์กลุ่มนางเงือกถูกควบคุมแล้ว ทั้งคนและของที่ถูกขโมยก็ถูกจับไปแล้ว ดีมาก ฝ่าบาทสามยิ้ม นายไปส่งข้อความถึงกลุ่มนางเงือก ฉันช่วยพวกเขาปราบปรามเรื่องการขโมยแผนที่เรือบรรพบุรุษของฉัน แต่ฉันต้องการน้ำตาโบราณของราชวงศ์นางเงือกหนึ่งหยด ส่งให้ฉันโดยเร็วที่สุด พูดจบเขาก็รับขวดไปจิบน้ำโทนิกในขวดคริสตัลแล้วส่งกลับอีกฝ่าย และสิ่งที่เขาดื่มเมื่อกี้มันก็คือเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ จากนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและเดินไปในอากาศ ร่างกายของเขากลายเป็นสีรุ้งและมุ่งหน้าตรงไปยังยอดเขาที่7ในไม่ช้าร่างของเขาก็ปรากฏขึ้นบนยอดเขาที่7ในขณะนี้ในห้องโถงหลักบนยอดเขาปรมาจารย์ฉีเย่หรืออาจจะเรียกอีกชื่อผู้อาวุโส7กำลังนั่งอยู่หน้ากระดานหมากรุก คิดหนักตรงข้ามเขาเป็นคนรับใช้ยืนอยู่กำลังเล่นหมากรุกกับปรมาจารย์ฉีเย่ ครั้งนี้นายทำผิด หลังจากนั้นไม่นานอาจารย์ฉีก็เงยหน้าขึ้นและมองคนรับใช้อย่างจริงจัง เมื่อได้ยินเช่นนี้คนรับใช้ก็ก้มศีรษะลงหยิบตัวหมากรุกขึ้นมาแล้ววางไว้อีกด้านหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าทำไมนายถึงยังเสียใจกับหมากรุกของตัวเองด้วยล่ะ นายรู้ไหมว่าการเสียใจกับหมากที่รุกไปแล้วของนายถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ นายแพ้แล้ว หลังจากพูดแล้วปรมาจารย์ฉีเย่ก็โบกมือให้ตัวหมากรุกกระจัดกระจาย และสายตาของเขาก็จ้องมองไปที่องค์ชายสามผู้ซึ่งเพิ่งมาถึงที่นี่ ศิษย์คารวะท่านอาจารย์ สีหน้าขององค์ชายสามแตกต่างไปจากเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง ขณะนี้เขาให้ความเคารพอย่างยิ่งและคุกเข่าลงกราบอย่างสุดซึ้ง มีอะไรว่ามา อาจารย์ฉีเย่กล่าวอย่างใจเย็น ท่านอาจารย์ฉันได้พบสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มนางเงือกแล้ว แม้ว่าจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงกลาง แต่สุดท้ายก็ยังคงราบรื่น พวกเขากำลังพยายามขโมยแผนการกลั่นเรือฟาโจที่7ของฉัน